โอ้ เฮ้ โอ้ เฮ้ โอ้ เฮ้
ณแผ่นดินทัศนีนครจะมีองค์กษัตริย์หัสนัยเป็นผู้ปกครองแผ่นดิน ดาวร้ายชายฝ่ายหญิงครับเจชนากรรับบทเป็นขุนธนงขุนนางผู้ มากไปด้วยความโลภนะครับและติดตามไปด้วยชัยวุฒิอู่ทอง รับบทเป็นหมื่นอำนาจ โจ๊กพีรพัฒน์รับบทเป็นหมื่นอำนวย ต้องการเป็นใหญ่เป็นโต นะครับ เป็นถึงขุน มันไม่เพียงพอสำหรับคนรอบมาก อยากจะเป็นใหญ่กว่านั้นนะครับ
ฟ้าไม่เกื้อหนุน กูขุนทนงรอคอยนะก็คงไร้ค่า รวบรวมกำลัง หวังพารา เพื่อความก้าวหน้ากูนี้
เจ้าหมื่นอำนาจ ปรารถนา อยากให้พี่ข้าสูงคัน สว่างสวัย ในสักวันส่งเสริมพี่ท่านเต็มที่
เราหมื่นอำนวยขอช่วยเสนอ วางแผนไม่ให้เผลอผิดพลาดเราคอยประกบถ้าหากมันสบโอกาสศัตรูต้องพลาดเป็นผี
ดีมาก
ศัตรูต้องพลาดเป็นผี รวมแผนการร้ายหมายให้รวบรัดอยากครองเมืองทัด
ความหวังของกูอมาตย์ทรนง ด้วยความเป็นใหญ่ภายในแผ่นดินทัศนี คงจะไกลมือเอื้อมถึงกูละเสละมัง แต่ด้วยบัดนี้ องค์ราชบุตรเทพพนม กำลังจะเดินทางมาอภิเษกสมรส กับองค์หญิงนิชานั้น เมื่อถึงคลานั้น แผนการทั้งหมดของกู คงจะพังเสียแล้วก็มัน
พี่ท่านจงฟังข้าเถิด กษัตริย์ทัศนัยนั้น เราจะกำจัดเมื่อไหร่ก็ได้เพราะท่านนั้นกำลังแก่ชราภาพลงไปทุกวัน แต่ต้นตอ นั่นก็คือองค์ราชบุตรพระคู่มั่น ที่กำลังเดินทางมาแต่งงาน ถ้าพระองค์ได้แต่งงาน ความเป็นใหญ่ของพวกเราคงดับสิ้นแน่
มันจะไม่ยากอะไรอ่ะเพียงแค่เราจัดแต่งปลอมแปลงเป็นโจรแล้วไปลอบฆ่าปลง
ถูกต้องพวกมึง
เพียงเท่านี้เราก็ครองความเป็นใหญ่ได้แล้ว
ดี ถ้าฉะนั้นพวกมึง พร้อมกันทั้งกูปลอมตัวเป็นโจร ไปฆ่าไอ้เทพพนม
ยังไงก็ฆ่าคู่มั่น